โอเพนนิ shot, ่งช็อตซีนิมารติกฟูเต็ดออฟเดอะทีห้าสิบหกแทนโรลลิงอะครอสเอเทสติ้งกราวด์ดัสไรซิ่งแอสอิดหมูวอลเลอร์คาร์มคอนฟิดเอนท์โทนในสองพันยี่สิบหกเดอะรอยัลไทอาเมียนวายเอนิวแชปเตอร์ในอิดอาร์มอลวอลแฟร์คาบิลิตี้เดอะทีห้าสิบหกไทยแลนด์เมนแบทเทิลแทนดีไซน์วิดแอดวาน์เทคโนโลยีแอนเทเลอร์ฟอร์ซาวติสเอเชียส์ชอลเลนจิ่งเอนวายออนเมน ดิสแท้งมาร์กเป็นมิตสโตนสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมทหารของไทยคัดทูคลอสอัพช็อตแท้งเทอร์เรสบาร์เรลอาร์เมอร์แผ่นเหลววอลเลอร์ดทห้าสิบหกวอร์สพัฒนาผ่านการร่วมมือกันระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันไทยและผู้นำต่างชาติในภาคป้องกันอุตสาหกรรมภารกิจชัดเจนเพื่อเพิ่มความคล่องตัวพลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิงบนสนามรบสมัยใหม่ คัตทูแอนิเมชันแท่งสเปคเบรกดาววอลยูเวอร์แอดเดอะฮาร์ดออฟเดอะทีห้าสิบหกอีซีพาวเวอร์ฟูลหนึ่งพันห้าร้อยฮอสทาวเวอร์ดีเซลเอนจินดิลิฟเปิ้ลอิมเพรสซีฟแอค CELERATION แอนด์เอท็อปสปีดออฟเจ็ดสิบกิโลเมตรแปร์อัลออนโรดอิดไฮโดรนิวเมติกสูสเปนชันซิสเต็มเอนชูร์สูพิเออร์เมนูเวอราริลิตี้ across รักเทเรนเดนส์จังเกิลแอนด์ฟลูเดตเพลนโชว์ฟิริงเทสเมนแคนนอนฟิริงเอราว์วอลยูเวอร์ Armed with a 125 mm wood-bore cannon, the T-56 can find a variety of modern m u n i t i o n from APFSDS to programmable h i g h e x p l o s i v e round. It's complemented by a c o s e l 7.62 mm machine gun and a r e m o t e l y c o n t r o l 12.7 mm heavy machine gun for urban and anti-infantry r o l e Cut to footage. Crew operating inside the tank. War o u r war. The Advanced Fire Control System integrates thermal imaging, laser rangefinder, and digital battlefield management tool, allowing the T56 to engage targets with pinpoint accuracy day or night in any weather condition. Cut to defensive system animation. Warrior for protection. The T56 features modular composite armor with optional explosive reactive armor kits. และระบบป้องกันแอคทีฟสามารถหยุดยิงกระสุนปืนใหญ่และขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะถึงยานพาหนะคัดทูตีของ T-56 ในกองทัพทหารรุ่นใหม่ขณะที่ในปฏิบัติการ T-56 ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมซึ่งเกินกว่าที่จะทำได้ในรุ่นก่อนหน้าในสถานการณ์การต่อสู้จำลอง อิทธิมเลสอินเตอร์เกรชั่นในทวีแลนด์ซามอลล์ยูนิตส์เอ็นฮาร์ดเดอะคันทรีสตร атег ิกดีเทอร์เรนต์แอนด์ดีเฟนต์คาปาบริลิตี้คลอสซิงช็อตทีห้าสิบหกไรฟ์วิ่งทาวด์เดอะคาเมราเนชั่นแนลแฟลกเวบวิ่งวอลเลอร์เดอะสองพันยี่สิบหกทีห้าสิบหกทวีแลนด์เมนแบตเตอร์แท้งริปรีเซนต์นอตออลลี่เทคโนโลยิกลิเคอล์โปรเกรสบัดอัลโซเนชั่นแนลไพร์เอเทสตัมเมนตูทวีแลนด์สโตริงดีเฟนต์อินโนเวชั่น สเตตูนฟอร์มอัปเดตและเอกลักษณ์ฟุตเต็ดไรเฮียออนแทงเวิลด์ในไทยแลนด์เอนสกรีนวิดชแนลโลโก้ซับสไครต์บัตต้อนแอนิเมชันและรีคเอมเมนเดตวิดีโอ